มาถึงแล้วซำกกไผ่ ตรงนี้คือ แห้งแล้งไม่มีอะไรเลย เราก็จะมีเพลงฟังตลอดเวลานะครับ เป็นช่วงๆ จะขึ้นอันไหน
สิ่งน่ารักของทำให้ใจฉันมีความหวังอีกครั้ง
บายบายซัมแฮก เดี๋ยวลงแล้ว ตอนนี้เที่ยงห้านาทีแล้ว สวัสดีครับ สำหรับเช้า วันสุดท้ายนะครับ บนภูกระดึงนะฮะ ก็ ไปแปรงฟันนะครับ ล้างหน้าเรียบร้อย ก็เดี๋ยวก็แต่งตัวเก็บของนะ เดี๋ยวก็ลงจากภูแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบแล้ว นะฮะวันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะคนค่อนข้างน้อย ดูจาก เต็นท์ดูจากอะไรนี่คนหายหมดแล้ว นี่เราตัก ผ้าขนหนูไว้ตรงนี้ นะลองดูครับ คนน้อยมาก จะยิ่งวัน อังคารพุธพฤหัสนี่ยิ่งน้อยกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวแล้วก็ อ่าฮะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยเดี๋ยว เตรียมตัวลงกันดีกว่านัดลูกหาบไว้ ไม่เกินแปดโมงเราจะเก็บของแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย นะฮะ เดี๋ยวพามาดูห้องนอนห้องน้ำหน่อยดีกว่า นี่นี่ห้องน้ำหญิงนะ อันนี้เป็นแบบ เสริมมาแหละนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นหลักๆมันจะเป็น ตึกด้านหลังนะ เห็นไหมฮะตึกด้านหลังที่เป็นเนี่ยสีน้ำตาลตรงนี้ อ่าอันนี้จะเป็นตึกหลักนะ อ่า ส่วนผู้ชายอยู่ตรงนู้น อ่าตรงกลางนี่จะเป็น เป็นตึกจ่ายอ๋อผู้ชายอันนี้อันนี้ อันนี้เป็นตึกจ่ายพวก เครื่องนอนผ้าห่ม นะครับอันนี้จะมีอ่างล้างหน้า นะฮะ ล้างหน้ามีสองจุดจริงๆห้องน้ำมีเยอะแยะนะ ห้องน้ำมีหลายที่ นะฮะอันนี้เป็นแค่จุดหนึ่งเท่านั้นเอง อืม ใครจะมาก็มากันได้นะครับ อากาศวันนี้ตื่นมาก็ สิบเก้า องศาก็ยังดีนะ วันนี้ตอนนี้เป็นเดือนกุมภานะครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ตอนเช้าคงไม่อาบน้ำนะ เดี๋ยวแต่งตัวแล้วเดี๋ยว กินข้าวเดินลงเลยดีกว่า
เรียบร้อย
นี่อาหารเช้าของเรานะครับ มีอะไรครับ โจ๊ก ปาท่องโก๋ ปังปิ้ง นี่ กาแฟน่ากินนะครับ ราคาไม่ไม่แพงนะ ร้านนี้ แนะนำนะครับ ที่นี่เลย ร้านอะไรส้มกุ้ง
ส้มกุ้งไหนคะ
ใช่ไหม ส้มกุ้ง
ใช่ <laughs> ตอนแรกว่าโอลี่ไม่ใช่เหรอทำไมส้มกุ้งอ่ะ
อ๋อ ไม่ ข้างๆ ข้างๆ คือโอลี่ เป็นพันธมิตรกันนะครับ
กาแฟ
อ่า
กาแฟร้านนี้อร่อย
กาแฟร้านนี้อร่อยนะครับ ชิมแล้วเหรอครับ
กินมาหลายหลายแก้วแล้วค่ะ
โอเค เยี่ยมครับ
รสชาติเยี่ยม
มารับประทานก่อนแจ๊ นี่นะครับ ภาพสุดท้ายเราจะ บ๊ายบายแล้ว อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ทำไมจ๊ะ เดินอีกสี่กิโล นะครับ เพื่อไปถึงอะไรนะ หลังแปใช่ไหม ลุย เขาบอกว่าก้าวลงก้าวสั้นๆนะครับ เห็นเมื่อกี้ลูกหาบเขาบอก ระวัง กล้ามเนื้อขาอักเสบ นี่ ก็จะเป็น
ก้าวลงก้าวสั้นๆ
ก้าวสั้นๆครับ อากาศกำลังดีนะครับ ตอนนี้ แปด อ่า แปดโมง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะถึงข้างล่างกี่โมงนะฮะ ข้างล่างก็ คือภาพลงก็เหมือนภาพขึ้นเลยนะ <laughs> คงไม่ต้องถ่ายหรอก นี่นะครับ ฟอกปอด
ยอดภูกระดึง
อืม
ใครอยากฟอกปอดก็มานะคะปีละครั้ง
เหมือนว่าอากาศมันดี อากาศดีปุ๊บก็ขึ้นมาก็หายป่วยเลย มีแม่ค้าบางคนบอกว่า บางคนป่วยก็ขอขึ้นมาพักอยู่ข้างบนนี้ อากาศดี อ่าฮะ เขาก็จะหายเลยนะครับ นี่ อีก สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ช่วงเช้านี้เห็นมีเขาประกาศเลยนะว่า ช้างป่ามาหากินนะแถวน้ำตก ใครที่ไปโซนน้ำตกนี่วันนี้อดไปเลยนะครับ เพราะว่า นะฮะอันตราย แต่เมื่อวานเราจัดไปเรียบร้อยนะฮะตามที่ได้เห็นกัน นะครับ เดี๋ยวนี้เดินลงกันดีกว่า คงไม่ได้พักกินอะไรมากมายว่าไม่น่าจะเหนื่อย เป็นขาขึ้นนะครับ ดูบรรยากาศ เส้นทางการเดิน เย็นสบาย อุณหภูมิตอนนี้น่าจะมีประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ไหม เพราะเมื่อเช้าก็สิบเก้านะครับ เรื่อยๆครับนักท่องเที่ยวก็กระจายกระจายกันลง อ่าเราลูกหาบเราจัดไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ประมาณ เจ็ดโมง ครึ่ง นะครับป่านนี้เขาคงไปแล้วแหละ แต่เราเราก็คงจะมีเดินแซงเขาแหละนะครับ ก็ไปรอข้างล่าง เต้นๆใครจะมามาได้นะครับ อากาศกำลังดี เดินมาประมาณกิโลนิดๆแล้วนะครับ แดดนี่ยังเปรี้ยงเลย ข้างหลังมีคนตามมาด้วย เดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ข้างหน้าก็ ไม่มีคนนะ โอเค น่าจะเลยประมาณสองโลกว่า เย่ มาถึงแล้วนะครับ หลังแป ตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบสาม นับว่าเดินเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาทรายออกจากรองเท้าหน่อย นะตอนเดินมาแค่นี้รองเท้าเต็มไปด้วยทรายเลย เดี๋ยวค่อยเดินลงกันเข้าห้องน้ำเรียบร้อย นะครับ ไปชมบรรยากาศกันก่อน คนก็เพิ่งขึ้นมานะถ่ายรูปกันสนุกสนาน นี่ป้าย ผู้พิชิต ห้องน้ำดีกว่านะครับ นี่คือรถเข็นของลูกหาบเพียบเลย บอกลูกหาบที่นี่มีสองร้อยคน แต่ว่าก็ต้องเวียนเวียนกัน ให้บริการนะฮะ ห้องน้ำด้านซ้ายสวยสะอาดนะครับ ด้านขวานี่สมัยเอโดะนะครับ นี่สมัยกรุงศรีในแนว ตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบ เรากำลังจะลงแล้วนะครับ แดดเปรี้ยงๆ ต้องรีบลงเดี๋ยวมันร้อน บ๊ายบายภูกระดึง บ๊ายบายป้ายผู้พิชิต นะครับ ซ้ำต่างๆ ที่เราจะลงนะฮะ ไป ลงกันดีกว่า ทางโขดหิน เต็มไปหมดเลย ขาลงนี่ก็ ขาสั่นๆเหมือนกันครับเนี่ย เออตอนนี้เริ่มโดสบายขึ้นเรื่อยๆ ทางลาดแล้ว แล้วเราก็ถึงซัมแคร่ซัมแรกนะฮะในขาลง ตอนนี้เวลา กี่โมงวะ สิบโมงยี่สิบเอ็ด เดินต่อไหม งั้นต่อเลยจ้า เนี่ยทำแค่มีแค่จริงด้วย
ก็เนี่ยแคร่
อ๋อแค่เต็ม
เนี่ยเรียกว่าแคร่ทั้งนั้น
จ้า ลุยต่อนะครับตอนนี้
เดินต่อค่ะ
เราลงมาอีกถึงอีกซ้ำแล้วอันนี้มีห้องน้ำอย่างดีเลย ร้านค้ามากมาย ชายสีไม่มีนะครับ คนลงเขาคงไม่หยุดมีแต่คนที่หยุด นี่กกโดนครับกกโดน กกโดนมีห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วซำกกไผ่ ตรงนี้คือ แห้งแล้งไม่มีอะไรเลย ดูครับ มีรากไม้เดินระวังหน่อย แสงแดดเปรี้ยง เด็กน้อยก็มาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเลย ร้อนมาก มาถึงอีกลำแล้วนะครับ โคตรเร็วอะ ขาลงนี่จังกระกลิ้งลง ตรงนี้ก็มี ร้านค้าเหมือนเดิม ใหญ่โตนะครับ
ไม่เอาเลย
อ๋อ นี่ซัมกกว่า ซัมกกว่านะครับ โอ้โห อันนี้ก้อนหินเยอะแยะเลย ตอนนี้เรามาถึงพลาน อะไรนะ พลาน พลานเปเหรอ
พร่านพรานแต่
พลานเป
โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ทันเหรอครับ
อเมริกันครับ อ่านผิดนิดหน่อยครับ เดินลงไป ไม่ใช่คุณภรรยาอยากลงเร็วกว่าเดิม เออ
เอะอะโคเมียเอะอะโคเมีย
ตอนนี้ครับ แยกเป็นสองทางนะครับ เราจะเลือกทางไหน ลงก่อนดีกว่า เป็นบันได เราก็จะมีเพลงฟังตลอดเวลานะครับ เป็นช่วงๆ ขอรับความขอบคุณจาก ลูกหาบ จะขึ้นอันไหน
น่ารักของเธอไม่ใจฉันมีความหวังอีกครั้งดอกไม้ข้างในหัวใจฉันไม่เช่าเหมือนวันนั้น
อ่ะ ไปก่อน โอ้ นี่ก็เฉียงไปเฉียงมานะครับ ทางตรงนี้เป็นทางราบ มาถึงซำก่อสร้างแล้วนะฮะ อันรองสุดท้าย ของกินเต็มไปหมดเหมือนเดิม แต่ไม่กินละ อ่า อันนี้รองสุดท้ายของจริง ซัมกกอก ใช่ไหม เอ้า ยังมีซัมบอลอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> อะไร ไม่ แม่ค้าบอกสองอันวะ <laughs> แม่ค้าหลอกนี่วะ กกอก อันนี้ไม่ได้บ้านกกอกนะครับ คนละที่กันนะครับ ซัมบอนนะฮะ สี่ร้อย สี่สิบ ตอนนี้เราเดินทางมา สามจุดห้าแปด กิโลแล้วนะฮะ จาก จุด ป้ายพิชิตนะครับ ก็คือ ห้า โลนั่นแหละ ทั้งหมดคือ ห้า โล เราเดินมา หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสองอะ มีพักบ้างเล็กน้อย เดินเดินพักๆแล้วไม่เดินจ้วงตลอดนะครับ เอาห้องน้ำล้างหน้านิดๆหน่อยๆหน่อย เมื่อกี้มีลื่นมีหลายทีมกันนะ <laughs> พื้นมันแห้งแล้วฝุ่นมันเยอะ เดินต้องระวังด้วย หน้าอมชมพูครับตอนนี้ มียายคนหนึ่งเขากล่าวไว้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าประชดหรือเปล่าหรือของจริงก็ไม่รู้ ถ้ายายได้มาเห็นคลิปนี้ คอมเมนต์ด้วยนะครับ <laughs> ยายบอกก็ไม่ดูช่องมึง <laughs> ดูเถอะครับ
ช่องปากเป็น
เหลืออีกหนึ่งคนก็จะล้านซับแล้ว <laughs> โอ้โหหนทางยาวไกล อ่าแล้วก็มาถึงซัมบอนนะครับ ลองสุดท้ายแล้ว อันต่อไป นะฮะซัมแฮก ซัมแฮกกี่กี่เมตรนะ
เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตรซัมแฮกนะครับ ทำสุดท้าย เจ็ดร้อยเมตรแล้วจากซัมแฮกก็ลงถึงข้างล่างประมาณกิโลหนึ่ง ไกลสุดๆ
หนึ่งจุดแปดนะ
หนึ่งจุดแปดเลยเหรอ
อืม
โอ้ my god โอ้ยแดด แดดอย่างร้อน ในคลิปนี่ก็แสงดีนะฮะแต่ความเป็นจริงแล้ว ร้อนโคตรๆตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย
กลับไปซื้อครีมทาฝ้าให้เมียเลยนะคะ
นี่ลาฟ้าครับ
พาเมียตากแดดสามวัน
ทาทันแบบนี้มันก็ขึ้นแล้วสิ
รักษาไงครับ
อ๋อ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วตอนนี้ นะฮะ ลงมาตั้งแต่เก้าโมงสี่สิบราวๆประมาณนั้น
จริงเหรอ
ใช่ไหม เออเดี๋ยวดูเวลาอีกที อัดคลิปไว้แล้ว ตอนนี้ เราเดินมาทั้งหมด สามจุดเก้าห้า ใช้เวลา เกือบสองชั่วโมงแล้ว ลุยต่อครับ ตรงนี้ก็จะเดินง่ายหน่อยนะ เป็นทางลาบซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีแบบมีหินมีท่อนไม้ อลังการมากลองดูขึ้นไปครับ โอ้โห รากมงรากไม้เต็ม ก็ถือว่าเดินง่ายแหละนะครับตรงนี้ แห้งกรอบเลยทีเดียว ร้อน นิดเดียวก็ถึงซัมแฮกแล้ว
อืม
มีฝรั่งมาเที่ยวด้วย มากับทัวร์อย่างเงี้ย สนุกดี ฝรั่งก็เดินเท้าเปล่าเลยสุดยอด สายลุยสุดๆ ความเชื่อคืออะไรตรงนี้ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ทำไมตอนมาเหมือนไม่เจอ
น่าจะมีอยู่แหละอยู่ไม่สังเกตนะครับ <laughs> ก้อนมันเริ่มนี้ไม่เห็นได้ไง เรียงเขาไม่เก็บเนอะเรียงไว้อย่างนี้ <laughs> ไอ้ก้อนใหญ่สุดไม่รู้ใครเรียงไว้เนี่ยก้อนล่างๆแต่แนว แห้งแล้งสุดๆเอาไหลต่อไปครับไหลต่อไป ถึงแล้วซ้ำสุดท้าย ซ้ำแหกนะครับ มีห้องน้ำด้วย มีร้านปิดด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวน่าจะน้อย เฉียจ้ะ ไปเลย ใครทิ้งระเบิด ไปห้องน้ำได้นะครับมีห้องน้ำจุดนะ ห้องน้ำก็โอเคอยู่ใช้ได้ สภาพห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะฮะมาดูกันไว้ เข้าไปทีละคนอ๋ออันนี้มีสองห้องเหรอ อืมน้องแมวนอนสบายครับเนี่ย แต่จะขึ้นมาเหนื่อย ขึ้นมาเหนื่อยใช่ไหมมานอนเนี่ย ไปกินไอติมกันดีกว่าไผ่ทอง มีฝรั่งด้วย วันนี้คนน้อยๆนะ วันนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าแล้ว หลับอยู่ยังควรไม่ควรกู หลับอยู่
ไม่สนใจ
ไอติมมาแล้วจ้า ครับ
ค่ะของน้องเป็นถ้วยเนาะ
หนูเป็นถ้วยค่ะ
ไอติม บายบายซัมแฮก เดี๋ยวลงแล้ว อ๋อ นี่ปาง กกคำอ่ะ ปางกกคำเป็นยังไงวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> มันคืออะไร ตอนนี้เที่ยงห้านาทีแล้ว ไป ลุยต่อนะจ๊ะซัมแฮกนะ ไปละจ้า อ่ะสุดท้ายแล้วเรามาถึงแล้วนะฮะอันนี้คือปางกกค่านะครับ ปางกกค่าคือไม่มีอะไรเลย นะ เขียนว่าเชิงเขาแปดร้อยเมตร ฟุตฮิลนะฮะ ศูนย์บริการท่องเที่ยวเก้าร้อยเมตร ตรงนี้ก็จะเป็น บันไดล้วนๆแล้วนะครับ ก็จะลงง่ายหน่อย ขึ้นก็ง่าย อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะฮะ บันไดเพียบ นิดเดียว นิดเดียว โอ้ ถึงแล้วท่านผู้ชม เห็นป้ายแล้ว ป้ายทางเข้า โอ้ my god ยอดแล้วลงมาถึงข้างล่างแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสามสิบสี่ ใช้เวลาไป สองชั่วโมงห้าสิบห้า ถึงข้างล่างแล้วครับ โอ้ my god ระยะทาง ห้าจุดเก้าเจ็ด จริงๆมันห้าแล้วมั้ง แต่ว่ามันเฉียงๆไปเลย นับไม่เท่ากัน นี่กรุงเทพ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร เย้ เราจะไม่เอานำอะไรไปนอกจากภาพถ่ายนะครับ ล้างหน้าล้างตาดีกว่า
นักท่องเที่ยวที่ลงมาถึง ลงชื่อออกด้วย
ชื่อออกด้วยเหรอ
ลงชื่อออก แค่สี่วันห้าวันเอง
ตอนนี้ แสบหน้าเหลือเกิน
กลับเย็นนี้
ไปล้างหน้าดีกว่า ห้องน้ำไหม
ไว้เจอกันเดี๋ยวนัดกัน
มีห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรอลูกหาบอีกทีหนึ่ง ไม่รู้เขาลงมาหรือยัง ไปห้องน้ำก่อนนะครับ ล้างหน้าล้างตาดีกว่า แสบหน้าไปหมดแล้วตอนนี้ อ่าฮะ ลูกหาบก็ทยอยกันลงมาแล้ว เราไปดูของดีกว่าว่ามีของเราหรือเปล่า จะมีไหมเอ่ย
มีไหมคะ
มียี่สิบเจ็ดไหมครับ
มีไหม มีกระเป๋าเราไหม
อ๋อ ยัง ตอนนี้ยังไม่เห็นครับ
เหลืออีกหาบหนึ่งนะคะ คุณลุง
ครับ
ขึ้นไปรับกันอยู่ค่ะ ใกล้ๆนี้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อ ดูจากทรงนี้ยังไม่มี รอต่อไปนะครับ
ทรงนี้น่าจะไม่มีนะ
ตอนนี้ นั่งรอคุณภัสนันท์อาบน้ำ ตอนนี้เป็นเวลาจะบ่ายสองแล้วฮะ หลายๆคนก็ขับรถกันมา แต่เรานั่งรถทัวร์กลับครับ <laughs> นั่งรถทัวร์กลับก็ถึงตรงนี้ประมาณตีสี่ครึ่ง นะที่หมอชิดสองนะฮะก็นั่งแท็กซี่กลับกัน ดูบรรยากาศ รถจอดเพียบเลย เห็นไหม จุดอาบน้ำมีเยอะเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำมีหลายที่ มีร้านนวดมีสระผมด้วยนะครับ ใครอยากตัดอยากได้อยาก อะไรก็ได้หมดนะครับ สบายๆ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็เดินทางกลับนะ ด้วย ซันบัสเหมือนเดิม ใครอยากมาก็ซันบัสมันมี ถ้าตอนตอนมานะครับมันก็จะมีช่วง เก้าโมงกับเก้าโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ถึงประมาณ ตีห้าราวๆนี้ตีห้าตีห้าครึ่ง นะครับ แล้วก็นั่งสองแถวมาจากร้าน เจ๊กิมนะครับ มาถึงตรงนี้ ประมาณเจ็ดโมงนะแล้วก็ขึ้น ขากลับก็ต้องจองตั๋วไปเรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็เดินทาง จากตรงนี้นะฮะไปขึ้นรถหน้าร้านเจ๊กิมแหละราวๆสองทุ่ม นะครับรถมันน่าจะวิ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแจ้งว่าเลขอะไรเราก็ต้องบอกเราก็ต้องถามเขานะครับว่า ของเราเลขอะไรนะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ เราก็คอยสังเกตว่ารถคันนั้นมาหรือยังนะครับ อพอมาปุ๊บก็ขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวไปลงหมอชิดเพราะเราไม่ได้ต้นทางนะเราเป็นกลางทาง แต่ก็เป็นจุดยอดนิยมแหละที่เขา เดินทางกันนะครับ ผานกเขานะครับผานกเขา ตอนนี้เหม็นเหลือเกิน <laughs> เราอาบน้ำก่อน นะชมบรรยากาศก่อน หลายคนก็ลงมาจากภูกระดึงกันแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะ มีหลายคนที่ขับรถมานะแล้วก็เดินทางกลับกันน่าอิจฉาจังเลย แล้วครั้งหน้ามาอีกสงสัยได้ขับรถนะ อ้าวตอนนี้เรากินข้าวกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งสองแถว ท่านผู้ชมดูสิครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าถ้าเรามีโอกาสได้ไปไหน
คลิปทำร้ายร่างกาย
โอเคไปเจอกันนะครับบ๊ายบาย
เนี่ยโต๊ะนี้ว่างนี่
The moonlight, the summer sky.